ละครสั้น เด็กติดเกม ใบตอง ตื่นแต่เช้ามาดู Onny Ren Fight Lin นะทำไมไม่ลงไปกินข้าว
โหนิวอยากเล่นนะ
ดื้อจริงๆเลยนั้นพี่ให้อีกแค่10 นาทีเราต้องลงไปกินข้าวนะ อะไร เด็กติดเกม นี่ก็จะเที่ยงจะบ่ายแล้วนะเนี่ย ยังไม่ลงไปกินข้าวอีก ไม่ได้จริงๆ เอ๊ะนี่เกิน10
ใบตอง
นาทีมาเยอะแล้วนะเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยทำไมลงไปกินข้าว
โอ้ยอยากเล่นต่อ
ไปกินเลย
อยากเล่นต่อขอ5 นาที
ต่อรองเก่งนะเนี่ยเรานั้นพี่ลงไปกินกับน้องเขาเที่ยงแล้วนะ อะไร อุ้ย นี่ทำไม ใบตองถึงไม่ยอมลงไปสักทีเนาะใบเฟิร์น ถ้าไม่ยอมลงไปต้องโดนมันขังแน่ นั่นเดี๋ยวใบเฟิร์นไปก่อนดีกว่า หิวข้าวแล้วเนี่ยเที่ยงแล้วด้วย มาแล้ว เป็นไงเอลิน อร่อยไหมข้าวไข่เจียว
แล้วทำไมเอเลนไม่ลงมา
ใบตองนะใบตองไม่ยอมมากินข้าวสักทีเนี่ยให้พี่กับน้องเขารอใหญ่เลยเอ้า น้องใบเฟิร์น ใบตองนะใบตองถ้าลงมาต้องจัดการแน่ไปกินกิน
เพื่อนทำไมนี่ ฮัลโหลเพื่อน ให้ไปที่ได้เหรอโอเค
อ้าว ใบตองนี่นา ทำไมดูโทรศัพท์เยอะแบบนี้ทำไมไม่ระมัดระวังตัว
ก็หนูคุยกับเพื่อนนี่นะพี่ใบเตย
ดีนะที่ไม่บาดเจ็บมัวแต่เล่นเกมคุยกับเพื่อนอย่างเดียวเลยอะ เดี๋ยวพี่ก็เอาโทรศัพท์ไปทิ้งหรอก วันหลังอย่าเล่นอีกนะแบบเนี้ย
ค่ะ
นี่เดินชนไปกี่คนแล้วเนี่ย
คดีดีคำมคำคดีดี คำคดีดี
เนี่ยใครดูโทรศัพท์เยอะจะเป็นคนบ้าแบบนี้เลย เลิก
อันนี้ใช่ไหมโอ๊ยทำไม ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย
ดัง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  อ้าว พี่ใบเตย คุณใบตองเป็นไรอ่ะ
ก็หนูเจ็บตาพี่ใบเตย
จริงเหรอพี่เห็นเจ็บตามาหลายวันแล้วนี่ไงพอดูคอมเล่นเกมดูโทรศัพท์ดู iPad เป็นไงล่ะเจ็บตาเลยไปหาหมอตาบอดปะเนี่ย ไปเลย เป็นไง ใบตองดูสภาพตัวเองสิ ตาบอดใหญ่เลยพี่บอกแล้วไงว่าอย่าเล่นเกมอย่าดูโทรศัพท์อย่าดู iPad ดูอะไรเยอะ
ขอ
ดูสิ พี่ก็ต้องไปจ่ายค่า หมออีกนะเนี่ยไปโรงพยาบาลมาเนี่ยแพงมากเลยหลายพันด้วยขอโทษพี่ก่อนเลย
ขอโทษค่ะพี่ใบเตยวันหลังหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
โอเค ไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันหลังจะทำนะคะเดี๋ยวตาบอดแบบเนี้ย เดี๋ยวต้องไปแกะออกแล้วเนี่ยไป เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะ ใบเฟิร์นจดอะไรเล่นแล้วเนี่ย
ก็จดชื่อไง
ชื่ออะไรเนี่ยไม่อู่เลข5เลข4อะไรก็ไม่รู้ไป อาบน้ำแปรงฟันได้แล้วไป
พี่เตยก็ดุพี่ใบตองก็โดนตาบอด
ไปต่อ ตาบอด
แต่เราพี่
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ